คุณผู้หญิงที่ลดน้ำหนักผิดวิธี คุณจะเจอสิ่งนี้ วันนี้นะครับหมอแบงค์มาชวนคุยถึงภาวะที่ผู้หญิงมักจะเจอกันนะครับ เวลาลดน้ำหนักผิดวิธี นั่นก็คือประจำเดือนไม่มาหรือว่าผิดปกตินั่นเองครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาหาสาเหตุกันครับว่าทำไมผู้หญิงที่ลดน้ำหนักผิดวิธีประจำเดือนถึงไม่มาครับ แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้กันยังไง ในคลิปนี้หมอแบงค์มีคำตอบให้ครับก่อนอื่นเลยหากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง Facebook สามารถกดติดตามได้ทางวิธีการนี้ครับ หากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง YouTube สามารถกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆครับ วันนี้หมอแบงค์มาชวนคุยกันเรื่องของประจำเดือนที่ผิดปกติขณะลดน้ำหนักนะครับ ก่อนที่เราครับจะรู้ว่าประจำเดือนผิดปกติไหมเนี่ย คุณจะต้องรู้ก่อนครับว่าประจำเดือนที่ปกติเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันครับ ให้คุณเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็นหมอของตัวคุณเองนะครับ ทำหน้าที่จดบันทึกครับว่าประจำเดือนลักษณะเนี้ยเป็นปกติของคุณครับ พอเมื่อเขามาไม่ปกติเมื่อไหร่ คุณจะได้รู้แล้วครับว่าเนี่ยฉันมาไม่ปกติแล้วนะ เราจะได้ไปหาสาเหตุแล้วก็แก้ที่ต้นเหตุกันครับ คราวนี้ประจำเดือนปกติเป็นยังไงล่ะหมอแบงค์นะครับ ให้ทุกคนตามหมอมานะ คำว่าประจำเดือนครับ แปลตรงตัวเลยครับว่ามาทุกเดือนครับ เป็นประจำก็คือกลายเป็นประจำเดือนนั่นเอง ระยะที่เขาจะมานะครับ ส่วนใหญ่ของผู้หญิงทั่วไปเนี่ยจะประมาณ ยี่สิบแปด วันครับ นับไปวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยมาครั้งหนึ่งครับ อีก ยี่สิบแปด วันนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับ อีก ยี่สิบแปด วันมาอีกครั้งหนึ่งครับ แบบนี้จะเป็นลักษณะปกติของคนทั่วไปครับ แต่นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ สามสิบ วันมาครั้งหนึ่ง ยี่สิบหก วันมาครั้งหนึ่ง หรือว่า สามสิบสอง วันมาครั้งหนึ่ง อันนี้ให้คุณจดบันทึกนะครับ ถ้า สามสิบสอง วันเนี่ยมาครั้งหนึ่ง แต่ว่าเป็นแบบนี้โอ้โหมาตั้งแต่ฉันเป็นสาวแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นปกติสำหรับคุณนะครับ เพราะร่างกายแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันครับ หมอแบงค์ถึงบอกว่าให้จดบันทึกข้อมูลสำหรับตัวคุณไว้นะครับ ประจำเดือนมาครั้งหนึ่งมากี่วัน แบบนี้ครับ บางคนมา สาม วัน บางคนมา ห้า วัน บางคนมา เจ็ด วัน เพราะนั้นจดจดไว้นะครับ มาครั้งหนึ่งเนี่ยปวดท้องไหม สีเลือดเป็นยังไงนะครับ เช้ามากไหม เย็นมากไหม ใช้ผ้าอนามัยกี่แผ่นเนี่ยจดจดให้ละเอียดนะครับ พอเมื่อประจำเดือนของคุณครับ ผิดปกติเมื่อไหร่ คุณก็จะรู้แล้วครับว่า อ่า ผิดปกตินะ คุณจะได้เอาข้อมูลเนี่ยครับ ไปหาคุณหมอสูตินารีครับ เพื่อหาสาเหตุได้ตรงจุดครับ เพราะว่าคุณเนี่ยรู้ข้อมูลของตัวคุณดีจริงไหม แล้วหมอเนี่ยมีหน้าที่หาสาเหตุเหมือนนักสืบอะครับ เขาก็จะรู้แล้วครับว่า อ๋อ สาเหตุมาจากนี้จะได้แก้ได้อย่างตรงจุดครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกนะครับที่หมอแบงค์ให้ผู้หญิงทุกคนทำเลยก็คือ จดบันทึกลักษณะประจำเดือนของตัวคุณเองครับ ว่ากี่วันมาครั้งหนึ่งครับ มาครั้งหนึ่งเนี่ย ใช้เวลากี่วัน ห้า วันหรือ เจ็ด วันหรือ สาม วัน ใช้ผ้าอนามัยกี่แผ่นนะครับ มีปวดท้องประจำเดือนด้วยไหม อันนี้จดบันทึกไว้นะครับ เป็นของตัวคุณเอง คราวนี้ครับเรามาพูดในมุมมองว่าการลดน้ำหนักส่งผลยังไงกับการมีประจำเดือนบ้าง บางคนเนี่ยลดน้ำหนักไปปุ๊บ ประจำเดือนหายเลยครับ แบบ สาม เดือนไม่มา หก เดือนไม่มาก็เครียดครับ แล้วก็มีภาวะเครียดแบบนี้ตามมาส่งผลกับฮอร์โมน แบบนี้เกิดจากอะไรนะครับ เรามาคุยกันประเด็นนี้ ส่วนใหญ่จะเกิดด้วยกัน ห้า สาเหตุด้วยกันครับ ทุกคนจดนะ การลดน้ำหนักที่ส่งผลกับประจำเดือนเกิดจาก ห้า สาเหตุนี้ครับ ให้คุณเนี่ยลองแก้ ห้า สาเหตุนี้ก่อนนะครับ ถ้าหายแปลว่าอ่าเกิดจากสาเหตุการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีครับ แต่ถ้าเกิดคุณลองแล้วครับ แบบว่าสักเดือนหนึ่งสองเดือนลองแล้วไม่หายครับ ประจำเดือนก็ยังไม่มาเนี่ย หมอแบงค์แนะนำว่าให้เอาข้อมูลประจำเดือนที่เราจดกันไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยนำไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับ เพื่อหาสาเหตุลำดับถัดไปนะ อาจจะเกิดจากต่อมใต้สมองก็ได้ เกิดจากสมองก็ได้ หรือที่รังไข่หรือเปล่า อันเนี้ยเราต้องไปเจาะเลือดนะครับ สำคัญมากๆ เรามาเริ่มต้นกันที่สาเหตุแรกเลยนะครับ ที่ลดน้ำหนักแล้วทำให้ประจำเดือนไม่มาครับ นั่นก็คือการที่คุณลดน้ำหนักเร็วเกินไปนั่นเองครับ ซึ่งการลดน้ำหนักเร็วเกินไปเนี่ยส่งผลกับฮอร์โมนครับทำให้ประจำเดือนไม่มานั่นเองครับ เอ้าหมอแบงค์แล้วอย่างนี้เนี่ยลดน้ำหนักเร็วแค่ไหนถึงจะดีและ healthy กับสุขภาพครับ ถ้าตามข้อมูลของ ซี ดี ซี นะครับ หรือว่า Centers for Disease Control and Prevention ครับ เขาระบุไว้ชัดเจนครับว่าใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยน้ำหนักคุณควรจะลงประมาณ หนึ่งถึงสอง ปอนด์ครับ ถ้าตีเป็นหน่วยที่เราคุ้นเคยกันก็ประมาณครึ่งกิโลถึง หนึ่ง กิโลต่ออาทิตย์ครับ นั้นแปลว่าเดือนหนึ่งเนี่ยคุณก็ควรจะลดน้ำหนักได้ประมาณ สองถึงสี่ กิโลครับ แบบนี้ปลอดภัยครับ ตามประสบการณ์ที่หมอแบงค์ทำมานะครับ ให้คิดง่ายๆครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง เดือนครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ คิดยังไงหมอแบงค์ สมมุติอ่ะคุณน้ำหนัก หนึ่งร้อย นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย ก็คือประมาณ ห้า กิโลใน หนึ่ง เดือนนั่นเองครับ ถ้าฉันน้ำหนัก เจ็ดสิบ ล่ะ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่ ก็เอา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณ เจ็ดสิบ จะประมาณ สามจุดห้า กิโลใน หนึ่ง เดือนครับ แบบนี้จะปลอดภัยครับ และไม่ส่งผลกับฮอร์โมนของคุณครับ สาเหตุข้อที่สองนะครับ ที่ทำให้คุณผู้หญิงประจำเดือนไม่มาขณะลดน้ำหนัก นั่นก็คือการที่คุณตัดแคลอรี่มากเกินไปนั่นเองครับ ซึ่งแคลอรี่เนี่ยเป็นพลังงานที่เราได้รับจากอาหารเนาะ เราเนี่ยได้รับสารอาหารมาเพื่อสร้างฮอร์โมนต่างๆครับ เมื่อคุณตัดแคลอรี่มากเกินไปครับ สารอาหารก็ไม่เพียงพอครับ แถม เราเนี่ยจะมีความเครียดทางร่างกายเกิดขึ้นด้วยครับ ร่างกายเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอดอาหารนะ ฮอร์โมนก็จะผิดปกตินั่นเองครับ บางคนนะครับที่หมอเจอเนี่ยก็คือกินแค่ สอง มื้อหรือกินแค่มื้อเดียวครับ บางคนนะครับกินวันเว้นวันเนี่ยเพราะต้องการทำ ไอ เอฟ ให้ยาวๆครับ เพื่อที่จะได้เผาผลาญไขมันออกมาใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าการกินเหลือมื้อเดียวแล้วกินน้อยอีกต่างหากครับ กลัวทุกอย่างที่เป็นอาหารครับ อันนี้แหละจะทำให้ประจำเดือนไม่มาครับ วิธีแก้นั้นง่ายมากเลยครับ ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ ไอ เอฟ ยาวๆนานๆมานะครับ กินเหลือแค่มื้อเดียวเนี่ย ให้ลองเพิ่มก่อนครับ เป็นกิน สอง มื้อครับ ใครที่กิน สอง มื้อเนี่ย ให้ลองเป็นกิน สาม มื้อครับ แต่เราไม่กินจุกจิกไงครับ เรากินในมื้อให้อิ่ม อ่า นะ ด้วยอาหารธรรมชาติ เราก็จะช่วยเรื่องนี้ได้ครับ บางคนแก้แค่เรื่องนี้นะ มาเลยครับ ประจำเดือน สาเหตุที่สามนะครับ ที่หมอแบงค์เจอเยอะมากๆเลย นั่นก็คือการตัดแป้งเพื่อลดน้ำหนักครับ จะทำให้ประจำเดือนคุณผิดปกติ หรือถึงขนาดไม่มาเลยครับ ซึ่งกลุ่มคนที่กลัวแป้งเนี่ย เขาจะกลัวทุกอย่างเลยครับ ที่มีองค์ประกอบของคาร์โบไฮเดรตครับ เพราะในหัวเนี่ยจะคิดแค่ว่า อันนี้นะกินปุ๊บมีแป้งแล้วจะย่อยเป็นน้ำตาล จะไปสะสมเป็นไขมัน จะคิดอยู่แบบนี้ครับ เลยทำให้กลัวผลไม้ครับ กลัวฟักทอง กลัวเผือก กลัวมันครับ ซึ่งเป็นอาหารธรรมชาติ ซึ่งคุณเนี่ยกลัวไม่ผิดนะครับ แต่สิ่งที่คุณควรจะกลัวเนี่ยก็คือน้ำตาลสังเคราะห์ น้ำเชื่อมสังเคราะห์นั่นเองครับ เป็นผลิตภัณฑ์คาร์โบไฮเดรตที่แปรรูปครับ แต่คาร์โบไฮเดรตที่มาจากธรรมชาติเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะครับ อันเนี้ยไม่ควรกลัว คุณควรจะรักและก็ชอบเขาด้วยครับ แต่ตัวที่คุณควรกลัวเนี่ยก็คืออันที่ไม่ธรรมชาตินั่นเองครับ งานวิจัยเนี่ยชี้ชัดมามากกว่า ยี่สิบ ปีครับว่าการตัดแป้งเนี่ยส่งผลให้เกิดประจำเดือนมาไม่ปกติครับ อย่างเช่นงานวิจัยในปี สองพันสาม เนี่ยครับเขาดูในเด็กผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ครับ ค้นพบว่าเอามาทำวิธี ketogenic diet หรือว่าตัดแป้งแบบเยอะมากๆครับ ค้นพบว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กกลุ่มนี้ครับ มีปัญหาประจำเดือนครับ มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ที่ส่งผลทำให้ประจำเดือนไม่มา ก่อนหน้านี้ประจำเดือนมาปกติ พอมากินแบบ low carb ตัดแป้งแบบสุดๆเนี่ยประจำเดือนไม่มาเลยครับ หรืองานวิจัยปี สองพันสิบเจ็ด ก็ชัดเจนเหมือนกันครับ ค้นพบเลยครับว่ากลุ่มคนที่ทำ low carb diet เนี่ยส่งผลต่อฮอร์โมนในร่างกายครับทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติครับ หรือแม้กระทั่งงานวิจัยล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ทำในนักกีฬาครับ ผู้หญิง เขาบอกเลยครับว่ากลุ่มคนที่ตัดแป้งเยอะๆเนี่ยตัดแคลอรี่ที่เน้นคาร์โบไฮเดรตออกไปเนี่ยครับส่งผลทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ง่ายมากเลยครับ คุณต้องดีท็อกซ์ความคิดว่าแป้งเนี่ยทำให้อ้วนออกไปก่อนครับ แป้งที่ดีครับไม่มีวันทำให้คุณอ้วนครับ แต่แป้งที่เป็นน้ำตาลสังเคราะห์เนี่ยครับทำให้คุณอ้วนคุณเข้าใจถูกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวแป้งในการลดน้ำหนักครับ จะทำให้ประจำเดือนคุณปกตินั่นเองครับ สาเหตุข้อที่สี่นะครับ คือ การที่คุณออกกำลังกายหนักมากเกินไปนั่นเองครับ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าช่วยลดน้ำหนักหุ่นดีได้ครับ แต่การออกกำลังกายมากเกินไปแบบหักโหมเกินไปครับ ออกทุกวันครับวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมง เพราะหวังว่าอยากจะผอมเร็วๆครับ แทนที่ร่างกายจะแข็งแรงนะครับ ร่างกายกลับทรุดโทรมลงครับ มีฮอร์โมนความเครียดเยอะขึ้นครับ ส่งผลต่อฮอร์โมนในสมอง ฮอร์โมนในรังไข่เช่นเดียวกันครับทำให้ประจำเดือนไม่มา วิธีการแก้นั้นง่ายมากเลยครับ จากที่ออกเยอะๆครับ ออกวันหนึ่ง สองสาม ชั่วโมงเนี่ย เหลือเป็นออกทุกวันวันละนิดวันละหน่อยได้ไหม วันละชั่วโมงได้ไหมนะครับ หรือว่าใครที่ออกทุกวันครับ ออกเป็นวันเว้นวันได้ไหม มีเวลาให้ร่างกายได้พักฟื้นครับ หลังจากที่ออกกำลังกาย แบบนี้คุณจะลดน้ำหนักด้วย อารมณ์ดีด้วย หุ่นดีด้วยนะครับ และประจำเดือนจะมาปกติครับ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะครับ สาเหตุที่ทำให้ประจำเดือนคุณไม่มาก็คือ ภาวะความเครียดนั่นเองครับ เมื่อร่างกายคุณเนี่ยมีความเครียดหรือจิตใจมีความเครียดนะครับ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาครับ แล้วไปรบกวนฮอร์โมนที่ทำให้ประจำเดือนคุณมาปกตินั่นเองครับ เลยเป็นสาเหตุที่ว่าโอ๊ยคนทำไมเครียดเนี่ยมักจะเป็นโรคเยอะนะ เครียดส่งผลต่อโรคกรดไหลย้อนทำให้ร่างกายอ่อนแอ ติดเชื้อง่าย เป็นมะเร็งง่ายเนี่ยครับ ภาวะเครียดมีผลต่อร่างกายโดยตรงครับ วิธีแก้นั้นง่ายเลยครับ ให้คุณหากิจกรรมที่คุณชอบ ผ่อนคลาย สบายๆนะครับ อย่าไปซีเรียสครับ และยิ่งการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีนะครับ จะทำให้คุณมีความสุขนั่นเองครับหลังจากที่คุณได้เรียนไปครบ ห้า ข้อแล้วนะครับ ให้คุณนำความรู้นี้ไปปรับใช้กับตัวเองครับ แล้วก็ไปช่วยเหลือคนที่เขาลดน้ำหนักผิดวิธีและมีประจำเดือนที่ไม่ปกติครับ เมื่อลองทำ ห้า ข้อนี้ไปแล้วนะครับ แล้วค้นพบว่าประจำเดือนมา แปลว่าคุณลดน้ำหนักถูกวิธีแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าลองไปแล้วสักเดือนหนึ่ง สองเดือนเนี่ย ประจำเดือนก็ยังไม่มาครับ อันนี้หมอแบงค์แนะนำให้คุณเนี่ยไปโรงพยาบาลเพื่อหาสาเหตุเพิ่มเติมนะครับ กับคุณหมอสูตินารีครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างของน้องท่านหนึ่งที่อยู่ในคลาส เอฟ ดี โอ เอ็ม ของหมอแบงค์นะครับ ก่อนหน้าที่จะมาเจอคลาสเรียนเนี่ย ลดน้ำหนักมาด้วยวิธีการตัดแป้งครับ จนทำให้ประจำเดือนไม่มาถึง สิบสาม เดือนครับ เวลาจะกินอะไรเนี่ยต้องคำนึงแล้วครับว่าอุ๊ยวันนี้ฉันมีอกไก่แล้วหรือยังนะ ฉันมีไข่ขาวถึง สาม ใบ สี่ ใบแล้วหรือยังนะ กลัวผลไม้ไปหมดเลยครับ กลัวอาหารธรรมชาติทุกอย่างครับ หลังจากเข้ามาเรียนได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ประจำเดือนกลับมาปกติเรียบร้อยแล้วครับ แล้วน้องคนนี้ก็มีหุ่นที่ดีกว่าตอนที่ลดน้ำหนักด้วยวิธีการตัดแป้งอีกครับผม สุดท้ายนี้หมอแบงค์อยากจะส่งเสริมทุกคนให้ลดน้ำหนักถูกวิธีด้วยวิธีธรรมชาตินะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในการดูแลสุขภาพ นำความรู้ที่ได้รับนะครับ ไปดูแลคนที่คุณรักครับ แล้วอยู่กับเขาไปนานๆ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไป อยู่กับผม หมอแบงค์ ดรแบงค์ food doctor